นี่มาสอยมะพร้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้มาสอยมะพร้าวเหมือนเดิมนี่สอยที่สวนสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับนี่บรรยากาศโอ้ โน่นโน่นหลักเขตแดนอยู่นู่น โน่นหลักเขตแดนอยู่โน่น โอ้ เจ๋วเลย โน่นมามาอยู่โน่นนะมามา มาอยู่ในซองหมดแล้ว โน่นโน่นโน่นมะพร้าวอยู่โน่น โอ้เจ๋วเลย หลักเขตแดน หลักเขตแดนครับ โอ้เจ๋วเลยมีเด็กเขตแดน นั่นลงมาแล้วครับ นี่ได้เยอะนี่หลายลูก โอ้โหเจ๋วเลย โน่นโน่นหลักเขตแดนโน่นอยู่โน่นด้านโน้น เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเที่ยวชมกันโน่น เขตแดนด้านโน่นอยู่โน่น โน่นหลักคูณอยู่โน่น โคนต้นมะพร้าวอยู่นี่ นั่นนั่น เสาปูนอยู่นั่น โน่นตรงมาเลยครับตรงมานี่ ตรงมาหลักนี้ครับ ตรงมาหลักนี้ครับนี่ แล้วก็ไปโน่นเลยนะ ไปถึงถนนไปติดถนนโน่นไปโน่นหน้าถนนโน่น ไปที่รถนั่น หน้าถนนโน่นตรงไปครับ อ่ะ นะแบ่งหัวมุมขายแปลงนะครับ หัวมุมโน่นขายแปลง ร่นไปหน่อย หัวมุมขายหัวมุมไปแล้วก็เขาจะมาทำร้านค้าครับของเราจะทำร้านค้าเหมือนกันนะใครสนใจก็มามาดูได้นะมาดูพื้นที่ได้มาดูที่ได้โอ้โหนี่สวยท่านมีลูกเยอะเลย โอ้โหนี่ลูกดกครับ โอ้โหเจ๋วเลย นะ ยังไงก็แวะแวะมาเที่ยวชมได้ บรรยากาศดีมาก สวยครับนะสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับนะ โอ้โหเจ๋วมากบรรยากาศ โอ้โห ลูกมะพร้าวดก ดกครับดกค่อยๆสอยไปทีละต้นทีละต้น เดี๋ยว นู่นอยู่นู่น นะ นะมีไฟนะโอเคครับเยี่ยม เยี่ยมเลย อ่ะบรรยากาศดีมากครับอ่ะมาเที่ยวชมกันดู เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ bye bye แล้วครับอ่ะ bye bye แล้วครับบรรยากาศนี่ ครับบรรยากาศโอ้เยี่ยม อ่ะบรรยากาศสวยครับนะมาเที่ยวชมดูเนี่ย โน่นโรงเรียนบ้านตลิ่งงามครับ โรงเรียนบ้านตลิ่งงามตอนช่วงนี้ปิดเทอมครับ โน่นภูเขามีภูเขามีมีท้องนาเอาไปชมได้เนี่ยเดินไปเดินไปทางนี้ได้นะ เดินไปทางนี้ไปไปเที่ยวในนาได้โอ้โห มีม้ามีสนามม้าแข่งเลยนะครับสนามม้า ขี่ม้าเล่นได้เนี่ย นี่ โน่นม้าอยู่ในซองแล้วนะครับวันนี้ ไม่ได้ออกวิ่งนะมาช่วงเย็นๆโอเคครับนะยังไงก็มาเที่ยวชมได้ นะนะ บรรยากาศโอ้โห เยี่ยมมาก นะ นะ โอเค นะ ฮะ อ่ะ เออ เลยแล้วแล้วค่อยๆดึง อ่ะ ค่อยๆมันมันติดหัวยอดไม้ <laughs> โอเคครับนะยังไงก็เยี่ยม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 นะ นะไปลงมาโอเคครับนะ